มาจะ
มันไม่มีพวกทะเล
ที่สุด ไข่อะไร
เปล่ารถซิ่งมาก หน้าชาเลย นั่งรถซิ่งมาก ซิ่งสุดๆ
ก็ไอ้ยา
โอ้โอโอ้โอ
แต่พวกเนี้ยมีนะที่นี่ก็มีหมดเลย
กุ้งโลเท่าไหร่ครับพี่ต่าย
เมื่อเช้ามีกุ้งเขาด่าไอ้โม่มาจากบ่อโล150แต่สดนะสวยด้วย ตักขึ้นมาจากบ่อสดๆเลย
แล้วพี่เอาไง
นัวเท่าไหร่นะไก่บด40เนาะ
ครับ ถ้าใส่แว่นมาจะ
มากินอะไรอ่ะ มันไม่มีพวกทะเลมันทำใจซะ
ที่สุด
ผมจะกินทะเลกันหรอวันนี้
ทำไมไม่สั่งก่อน
ไม่
โอ้เมื่อเช้า วันนี้วันเสาร์ได้ไงกันหมด
ไม่ทำรัดนะ
โทรศัพท์กูไปไหนอะ
กูขอไลน์พี่ต่ายไว้ดิ
กินสามชั้นสไลด์ก่อนไหม
หนูจะเอาไปใส่ราดหน้ามันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นส่วนไหน
ราดหน้าเหรอ
ใช่
เนื้อหมูเหรอ
โอ้โหหน้าสด
เราสวยในแบบของเรา
หนึ่งเธออย่ามา
รจนาหมูดีไหม
ทำร้ายกูด้วยแหละหนึ่ง
ไลน์
ทำร้ายเวอร์
เอาเปลี่ยนกล้องแล้วเนี่ยเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องนี้
ถ้าหมูมันจะเป็นของที่ฮอนได้เลยค่ะ
มัน
พี่คิดว่ารจนานี้
ตาย
นี่มีอันนี้ด้วย
ไล่ตามมาแล้วหมู
แต่ละ
เปลี่ยนกล้อง
นี่มีอันนี้ด้วยค่ะ
ว่าจะเป็น
มีนู่นไง
เพิ่งเคยมาทางนี้นะคะเนี่ย
เนี่ย อันนั้นผักกินผักตามมึง
มีข้าวโพดด้วยอ่ะ
มีคนเขาสั่งไปฝักละ10 บาทก็ได้นะ เอาไม่ต้อง วันนี้อีกคนนึงไปไหนอะหนู
นอนอยู่ห้องนะทำซักทรงซักเสื้อ ตื่นแล้ว
ไหนขอเข้าไปดูข้างร้านเฮ้ยเออ เราขี่จักรยานออกมาก็ได้นะเนี่ย เป็นอะไร กระเทียมเจียว มีหลายอย่างเลย
ขิงค่ะ หน่อไม้บ้านมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
อันนี้จะเอาไปทำอะไรกันเนี่ย
ราดหน้า
เออราดหน้าเลยเหรอ
ฉันทำมาตั้งหลายวันแล้วค่ะ
จริงเหรอไปกินได้ไหมเนี่ย
ได้
อุ้ยน่องไก่เขาขายยังไงอ่ะ
มีเป็นห่อ
เนี่ย
น่องไก่ขายไง
ถามฉัน
ถามฉันแล้วฉันจะรู้ไหม
กุ้งหมึกหมดเขาบอกว่าอยากได้ต้องโทรมาสั่งมึงขอเบอร์เขาไว้
พี่ครับ
เห็ดไหมอี
น่องไก่ขายไง
โลละ 95
อันนี้ทำอะไร
จะเอาใส่
ก็ราดหน้าหมู
ราดหน้าใส่เห็ดไหม
แทน เพราะว่าถุงทำกุ้งของฉันก็ไม่มีกุ้ง
วันนี้ทะเลหมดแล้วอ่ะหมึกก็เพิ่งหมดไปไม่ถึงชั่วโมง
เนี่ยขอเบอร์พี่ไปคน
ได้จ้ะ 094 700 26
เห็นอันนี้ไหมล่ะ
แล้วคนนี้ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไง
เฟรม
4981
ถ่ายวอล์กเหรอ
4981
วอล์กแบบเพิ่งนึกได้ก็ถ่ายเลย
ราดหน้าใส่ เห็ดไหมได้หมด เอาที่มึงกิน
กูก็กินไง
โอเคมาเอาเห็ดอันนั้น
หนูต้องเป็นชื่อพี่เลยเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรคะ
ตายจ้ะชื่อตาย
ไปกินด้วยเดี๋ยวช่วยออกตังค์
ร้านพี่ต่าย
กินด้วยเหรอ อุ๊ย
ได้
เธออยู่หออะไรดีกว่าเธอจะให้ฉันเดินไปส่ง
แต่เธอถ่ายหน้าเรา
เดี๋ยวฉันเดินไปไง
ตอนเนี้ย
อ๋อ
เธอถ่ายหน้าเรา
กูเกลียดเสียงนี่มากเลยอ่ะอุ้ย
หนูชื่อเฟรม
แต่
อุ้ยเสน่ห์จัง
นะ
มีแป้งอะไรวะ
อุ้ย มีไก่อันนี้ไก่หยอง
แป้งมันแป้งที่เอาไว้ใส่น้ำแป้ง
แป้งอะไร
อ๋อแป้ง
หนูชื่อเฟรมนะพี่พี่จะได้จำเสียงหนูได้
ไม่เกินคนนะ
โอเค มีแต่ห่อใหญ่เลยสินะหนู
ไม่เดี๋ยว
มันจะใหญ่
ไม่ไหวอ่ะ
คือตั้งอ่ะรู้เลยว่าเป็นครูแก่ๆแน่ๆ
ซื้อที่ไหนได้
ซื้ออะไรจ๊ะ
พิจารณาอยู่
พิจารณาอยู่
ใช่ต้องเชื่อเนี้ยเล็กสุดแล้วนะ
วอล์กค่ะวอล์กค่ะ
แต่ว่ามันใช้ได้ด้วยกันหมดเลยนะแป้งอะ แป้งมันใช้แป้งมันแป้งข้าวโพด
เป๋มันสลบ
ให้มันเหนียว
อันนี้20 บาทเนี่ย
แล้วทำไว้เอาไว้ทำขนมได้อยู่
ตกชิ้นละ5บาทถูกมากเลย
ใครอยากไป พี่ซีอิ๊วดำขอเลย
เฮ้ยมันมีขนมอันนี้ด้วยนะ
ยังจ้ะมาแต่มามืดแต่เย็น
ข ยมมาสั่นขนมอุ้ยมีพุทราด้วย
แม่หลบข้างนอกกันไหม
มีพุทรา
พี่จี
เย็นนี้ก็คงต้องกินไก่ตุ๋นไข่เค็ม
แป้งมัน
พี่ต่ายต้นหอมเหมือนเดิม
ได้
เอา
กูจะเอาอะไรสี่นะที่เราพูด
ต้นก้านเดียว นิดเดียว
แป้งข้าวโพดหมดอ่ะในเซเว่นก็หมด
แป้งข้าวโพดไม่ทำ
มึงไอ้นั่นน่ะอร่อยนะเว้ยไม่รู้อะไรไม่รู้คืออะไร
มีทานตะวันด้วย
ฟ้าเขาออกไปบิ๊กซีนะไปบอก
เท่าไหร่
เมล็ดทานตะวัน
มาไปบิ๊กซีเป็นเพื่อนหน่อยสิ
เออไปบิ๊กซีกัน
บีทไปไหม
หาเอ้ย
หนึ่งไปไหม
ไป
หนึ่งอะไปอยู่
เพราะมันรถไปงาน
ไป
แล้ว
อยากไปเที่ยว
หนึ่งอะไปอยู่แล้ว
ไอ้มาก็ต้องไป
มันถ่ายวอล์กหน้ากด
ต้นหอมเยอะไหมเล็กเอาต้นหอมใส่
ประตูเลยอ่ะ
ถ่ายใครก็ได้
ทุกคนสวยในแบบทุกคน
เอาต้นเดียว
หนึ่งต้องแบบคน
ต้องไปบีบเอวเขา ผมแล้ว
ไข่ละ
ชีวิตเด็กหอวันนี้เสนอลาดหน้า
แม่คะ
นี่มัน
ราดหน้ารอเรือหรือรอลิง
ไส้ถั่วจ้ะ
รอเรือ
ราดหน้านะคะ
อันไหนหนูซื้อหมูดิหมูหนูอยู่ไหน
ไหน
หมูอยู่ไหน
จะได้มีคนมาซื้อร้านพี่เยอะๆค่ะ
โอเคดีเลย ปีหนึ่งเหมือนกันไหม
คะ
ปีหนึ่งเหมือนกันปะ
ใช่ค่ะ หนูแค่ไม่เคยมาทางนี้ค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าแซนด์วิช 20 บาทมันเป็นขนมโก๋โบราณอ่ะจ้ะ
ขนมโก
ถ้ามันอยากจะทำ
ฮัลโหล
ขนมจีนอะทำน้ำยามึงซื้อปลานิลที่เขาไป
อะไรตรงเรามีอะไร
โอ้โห
ซื้อปลานิลไปทำก็ได้นะน้องหนูเนาะ ปิ้งไก่ก็มีนะ
ยินเน็ตหอราดเอ้ย
อุ้ยนี่
เอาเช็ดให้เขาด้วย
หมูไปหรือยัง
เช็ดให้เขาด้วย
ยังเดินหามัน ติดกับอีบี้อยู่เนี่ยอะไร
มาซื้อได้นะคะทุกคนเด็กที่อยู่ หอในนะคะ ของมราชภัฏราชนครินทร์ในศูนย์บางคล้านะคะทุกคน
มึงจะเอาเนื้อหมูหรือเอาหมูสามชั้น
มาซื้อได้นะคะร้านนี้
เอาหมูที่เป็นแผ่นแล้ว
เลี้ยว ขวามานะคะหักออกมาปึ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นร้านค้าตรงนี้นะคะ
แล้วก็มีอันเนี้ยเนื้อหมูแล้วหั่นแล้ว
หมูเยอะมากเนี่ยดู
เออก็เอาอันนี้ก็ได้เนี่ย
แล้วก็มีเนี่ยสามชั้น
อันนี้เอาเนี้ย
อันนี้ใช่ไหมเอาเยอะปะ
เยอะสิมึงกินตั้งอีหนึ่งอีก
หมดเลยไหม
น่าจะหมดแต่กูว่า
ไม่พอด้วยมึงเชื่อกูปะ แล้วก็อันนี้ผสมไป
มึงกิน
กิน
มันจะเหนียวอ่ะเนี่ยมันผัดต้องใช้อันนี้อย่างเดียว
ก็อันนี้ก็ไว้ใส่นะใส่เฉยๆเป็นสามชั้น
อ๋อแค่เนี้ย
ถ้าไม่พอก็
แป๊บนึงนะขอดูหลบไป วีนี่ก็ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวกูก็เบิร์น
เจเจมันจะเอากระจกมาให้เรา ใช่หรอ ใช่ตอนนี้มันอยู่หัวถนน
มีมันฝรั่งด้วย <laughs>
หนึ่งตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไม่เคยมาทางนี้ไง
น้ำตาลทรายนี่
อันนี้คือนี่ไงกูซื้อไปแล้วอยู่ที่
อันนี้ใส่รวมเลยได้ไหม
ไอ้ที่ปักหมุดคือที่จะซื้อ
เห็นพรุ่งนี้ก็ชิ้นอ๋อ
รอด้วยละกัน
ได้
อ๋อตัวเองอะขับเร็วกว่าเขาเลย
เออ
ขับเร็วนะ
เท้าสั่นเลยอ่ะ
พี่มาร์คมาสตาร์ทให้ก่อน
ฮะ
มาสตาร์ท
เออนี่พลังหญิงเขามีอยู่
ระวังนะ
รออยู่ค่ะ อะไรอะไร
เปล่ารถซิ่งมาก
ก็ยาหยีแซงไปแล้ว
ยังไม่ได้แซง หน้าชาไปหมดแล้วเนี่ย
กูตาถามกูกูต้าลมได้ไง
ไหนเขาซื้ออะไรกันอ่ะเอ้า ไหนคนจะซื้อของ
อุ้ยมีโมจิด้วย
ไปเดินไปเดินไปให้คนเขาซื้อของเราจะได้กินกัน
เอาดิ
เฮียเดี๋ยวพรุ่งนี้อบรม ก็แค่อบรม
เนี่ย
พรุ่งนี้อบรมเรื่องอะไร
โอ้ยของค่ะคุรุสภา
แค่อบรมไม่ได้อันนั้น
นี่อยู่นี่
ไหนอะเฟรมไข่นี่ไง อยู่แค่เออ
ไม่มีตู้เย็น
ไม่ให้อภัย
ก็คือซื้อได้แค่นั้นเดี๋ยวมันเน่า นะ
ติดมาจากบีทปะเนี่ยอันนี้คือภาษาคนฉะเชิงเทราปะ
ฮะ
อันนี้คือภาษาคนฉะเชิงเทราปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อยากจะพูด
อ๋อ
น่าจะเอาหมามาเลี้ยงได้นะ
อะไรนะ มึงอยากกินเบียร์
โอ้ย ไปไหนนะ
อยากกินเลยนะ
อยากกินเบียร์
มึงเริ่มละ มึงวันนั้นนะ
เอา หนึ่งคือแกจะถ่ายฉันทุกช็อตเลยใช่ไหม
ใช
คือฉัน่ ไม่ได้สวยกันขนาดนั้น
คืออะไรเหรอ
ดำ
คนนี้คือเขา
ก็ถ่ายเก็บหมดเลย
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
มึงได้ น้ำซีอิ๊วดำอะไรด้วย มันต้องเป็นของอันนั้นอะอันนี้ซีอิ๊วดำหวานเนี่ย ของเด็กสมบูรณ์
ของซอสหอยเหรอ
ของเด็กสมบูรณ์ ร้านป้าแตงอยู่ไหนอะ
ถ้าไม่มีก็ CJ
นี่ไงพริกไทยป่น
ไหนดีนะอันนี้แพง
อันเนี้ยอร่อย
แต่แพง
อะไรอร่อยเหรอ
ใส่แม่งนิดเดียวกระปุกแค่ปลายแตก
พริกไทย
ฮะ
เอาปุกปลายแตก
ฟ้าใสทำอะไร ทำอะไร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 
เหมาะกับมันเนาะ
ไหนไหนมัน
ฮะ
มานี่มานี่
อันเนี้ยเลย
อะไรอ่ะ
ดูแว่นมาดูแว่นอ้าวในเสียงคน นี้ดูแว่นดูแว่น
มึงแว่นนะ อันนี้คือ
เรารู้แล้วว่าเป็นแว่น
ไม่ได้หรอ คือเราเป็นครูไทยอะนะ
โทรศัพท์
แล้วไงครูไทยแล้วไง
มันแล้วแต่บริบทปะ
อันนี้แม่ผมสวย
อุ้ยอันนี้ผมสวยเหรอ
ที่20 20
รสดี
ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัข
แม่เลี้ยงค่ะ
เต้าเจี้ยว
เที่ยว
เราซื้อจากร้านนั้นยังไม่รู้มึงแดงๆไว้เนี่ย
มึงเราซื้อเต้าเจี้ยวจากร้านนั้นยัง
ซื้อแล้วดีแล้วก็เอาออกไป
อุ้ย
แป้งไปแล้วพริกไทยเหลือแต่กุ้งหมูอะไรเงี้ย
หน้าชาเลย นั่งรถซิ่งมาก ซิ่งสุดๆ
นั่นน่ะวัดน่ะ
ไม่ใช่จุก
เอออยากไปอ่ะ
โอ๊ย ดูเวลาก่อน คุณนาย เดี๋ยววันหลังพามา
ฉันเป็นนักท่องเที่ยวของอินเดียท่านหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยฟ้าใสเร็ว นี่นะคะ เรารอคุณฟ้าใส เอ้ยมืดมากกล้อง มีมันฝรั่งอีกแล้ว
ถ่ายวอล์กเหรอ
เอ้า
อุ้ย
มีมันฝรั่งอ่ะ
พี่ซื้อดำนะคะ
ซีอิ๊วดำหวาน นั่นแหละ ตัวละ20เห็นป่ะ
มีฟิวขาว
ดำหวานเห็นป่ะนั่นแหละ
อันนี้ก็อร่อย
มามามา
แล้วมาขายเรือมา
กุ้งกับ
50
เมื่อกี้ยังฮาเลยอ่ะ
มากินไหมมี
มันมีสิ
สรุปมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วกินไหมล่ะ
กินก่อน
เป็น7
พอไหม5 ตัว
แล้วมีครบคนนะจ๊ะ อาหารแกมีตัว แต่มันก็ต้องไปหั่นดิ
จ้าอ้าวฟ้าใสหายไปไหนแล้วล่ะ โทษนะคะ
เธอใช้เงินเยอะมากเลย
ฉันว่าแก กินราดหน้าก็น่าจะอิ่มแล้วนะ <laughs> ราดหน้าก็อิ่มแล้วนะ
ฮะ นี่ลองท้องก่อนแล้วน่าจะเซ
อ๋อ
อิ่มก่อนราดหน้า
ลองท้อง เสร็จแล้ว
400ในหารหนึ่งสองสาม
หก
สี่ห้าหกอีนุ่นเจ็ด
อะไร
เนี่ย หารเจ็ดแล้วนะ
ราดหน้านะ
400 กว่าบาท
ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่220
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีนุ่นเจ็ดเจ็ดคน
ยังไม่ได้กุ้งเลย
กุ้งอีก100 กว่าบาท
หรือจะไม่เอากุ้ง ไม่ก็กินเพราะว่ามันไม่ของทำนั่นน่ะ
โอ้โอโอ้โอ
อากาศ
โอเค นี่นะคะ ร้านของเยอะมาก อู้ ร้านนี้ก็เยอะมีขนมปังแบบนี้ด้วย น่ะอันนี้อาหารอะไรอาหารปลาเหรอ
วันดีคืนดีก็มีกุ้ง
อ๋อค่ะ
เนี่ย ป้ามีกล่องละ50เผื่อ ไหนอยากกิน หมู